สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานปลาตะเพียนน้อยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ปลาตะเพียนน้อยของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ และก็พับไม่ยากด้วย เป็นโปรยทานแบบง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นตา TW เป็นเบอร์ 2 วันนี้เราก็เลือกเป็นสีฟ้านะคะ เป็นขอบทองค่ะ ด้านนี้ก็จะไม่มีขอบนะคะ เราก็จะตัดอยู่4เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 20 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เตรียมเอาลูกตานะคะ ไว้แปะให้กับน้องปลาตะเพียนเรา กรรไกรและก็เหรียญค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมในทรงลักษณะแบบนี้ค่ะ ตัดทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่องแล้วก็รวบริบบิ้นมาค่ะนะคะ เป็นปลายแหลมทั้งสองด้าน ทีนี้เราก็เอา ริบบิ้น ปลายทั้งสองด้านมาทบกันแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็บีบให้เป็นรอยเลย ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะมาทำฐาน4กันโดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นก่อน เอาเส้นขวามือนะคะ เส้นที่2คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือค่ะ ต่อจากนั้นก็นำเอาเส้นที่3นะคะ มาคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ และเส้นที่4ค่ะ เราจะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็ลอดไปเลย จากนั้นก็กางริบบิ้นออกมาให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงค่ะ เข้าไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4จากนั้นก็ดันเข้าไปนะคะ และดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะพับคู่ริบบิ้นข้างบนนะคะ ทั้งสองเส้นเลย พับลงมาข้างล่าง คู่ขวามือนะคะ พับไปซ้ายมือ คู่ข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบน และก็ คู่ซ้ายมือนี้เราก็จะนำมาลอดช่องค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นเลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะพลิกริบบิ้นมา ด้านนี้ค่ะ เราจะใช้ คู่ด้านบนนะคะ ลอดไปที่ช่องด้านล่างนี่ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นจะใช้ คู่ขวามือนะคะ นี่ค่ะ ลอดไปที่ช่อง ตรงนี้ของเขาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเห็นลักษณะของตัวปลาแล้วนะคะ เราก็จะนำเอากรรไกรค่ะ มาตัดครีบของปลาก่อน โดยจะตัดในทรงลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าใครจะตัดแบบไหนก็ได้ค่ะ เราก็จะตัดให้เป็นทรงแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นทรงที่ง่ายที่สุดก็คือเป็นทรงของปลาตะเพียนนะคะ ได้ครีบแล้วนะคะ ที่นี้เราก็ตัดหางค่ะ ก็ให้เป็นทรงแบบนี้นะคะ ข้างนี้ ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะนำตานะคะที่เราเตรียมเอาไว้ เอามาแปะที่ ท้องปลาตะเพียนของเรา นี่ค่ะ จะใช้เป็นแบบสีแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นแบบ ขาวดำก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแปะอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ จะได้มีตาครบทั้งสองข้าง แล้วก็ปลาตะเพียนน้อยของเรานะคะ ก็ทำไม่ยากค่ะ แล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ